รัสเซียส่งเครื่องบินซู 30 เข้ามาสกัดกั้นโดรนมากูล่า V7 ของยูเครนทำไมไม่ใช้ BE-12 หรือ KA-29 รุ่นเก่าที่น่าจะเหมาะสมกว่า ความผิดพลาดดังกล่าวทำให้กองทัพรัสเซียต้องสูญเสียบินรบซู 30 SM 2 ลำมูลค่า 3,000 ล้านบาท ยังเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับสงครามยุคใหม่อีกด้วยเหตุใดรัสเซียใช้ซู 30 ความเร็ว 2 มัคสกัดกั้นโดรนมากูร่ากลายเป็นหายนะถูกสอยร่วง2ลำสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ฟังครับสงครามรัสเซียยูเครนที่ดำเนินการมาครบ3ปีแล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายช่วงสุดท้ายของสงครามปีที่4แล้วครับอย่างน้อยปูตินนั้นก็ต้องการให้สงครามนี่แหละครับจบในสมัยของทรัมป์อันเนื่องมาจากว่าทรัมป์นี่แหละครับมีส่วนอย่างมากตั้งแต่เขาเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่2นี่แหละครับในการสนับสนุนปูตินเงื่อนไขในการหยุดยิงสงครามต่างๆที่ทรัมป์และทีมงานนำเสนอและบังคับยูเครนนั้นมันช่างตรงกับความต้องการของปูตินเสียเหลือเกินกลายเป็นว่าอเมริกานี่นะครับเป็นผู้บังคับยูเครนตามข้อเสนอของปูตินเรียกได้ว่าเอาใจปูตินสุดๆเลยก็ว่าได้ท่านผู้ฟังครับรัสเซียไม่สามารถเอาชนะยูเครนได้ถ้าปราศจากความช่วยเหลือจากทรัมป์และปัจจุบันนี่แหละครับหลายฝ่ายมองเห็นแล้วนะครับว่าแม้ทรัมป์นั้นจะยกเลิกการสนับสนุนยูเครนยูเครนนั้นก็ยังจะสามารถสู้กับรัสเซียได้แม้ว่าอาจจะลำบากเพียงใดก็ตามนักวิเคราะห์มองนะครับว่าสงครามยุคใหม่เทคโนโลยีล้าหลังของรัสเซียนี่นะครับมันสู้ยูเครนไม่ได้อาวุธต่างๆที่ขึ้นชื่อของรัสเซียนั้นออกแบบมาเพื่อมาต่อกร กับอุปกรณ์ของกองทัพอเมริกาซึ่งมันก็จะมีพื้นฐานทางอาวุธใกล้เคียงกันมีเครื่องบินรถถังยานเกราะอาวุธขีปนาวุธข้ามทวีปขีปนาวุธพิสัยใกล้พิสัยไกลแต่ไม่มีใครคาดคิดถึงโดรนเพราะว่าตอนนั้นยังไม่เกิดขึ้นปัจจุบันโดรนนี่แหละครับกำลังจะครองสงครามในแนวหน้าโดรน3ลำราคาแสนดอลลาร์ต้นๆนี่แหละครับมันสามารถทำลายรถถังคันละ10คัน10ล้านบาทได้สบายๆและการที่โดรนลำเล็กนี่แหละครับพกพาอาวุธและจรวดเนี่ยครับให้มันกลายเป็นว่าเรดาร์ตรวจจับลำบากเหมือนว่ามันเป็น stealth พื้นที่หน้าตัดมันเท่ากับนกเทคโนโลยีที่ออกแบบมาก่อนการนี่แหละครับมันไม่สามารถ ก่อนการมาของโดรนนี่แหละครับมันจึงตรวจจับได้ยากและด้วยกลยุทธ์สงครามที่ยังใช้ตำราเล่มเก่านี่แหละครับตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2 การมาอยู่ในสงครามปัจจุบันนี้ครับทำให้กลยุทธ์เหล่านั้นล้าสมัยใช้การไม่ได้ในสงครามโดรนยุคใหม่โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ต้องกลายเป็นสิ่งที่ต้องจดจำและถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์แห่งความอับอายอีกครั้งหนึ่งของรัสเซียนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ซู 30 SM นี่เลยครับถูกสอยร่วง2ลำจากโดรนผิวน้ำนะครับมากูล่า V7 หลายฝ่ายก็ต่างสงสัยเหมือนกันนะครับว่า เหตุใดรัสเซียจึงส่งเครื่องบินซู 30 SM มูลค่าสูงเนี่ยครับเข้ามาสกัดกั้นโดรนมากูล่า V7 ของยูเครนทำไมไม่ใช้ไอ้เจ้าพวกเครื่องบิน BE-12 หรือว่า KA-29 นี่แหละครับซึ่งมันก็เป็นเครื่องบินที่ใช้งานปกติอยู่แล้วในการลาดตระเวนในพื้นที่ทางทะเลท่านผู้ฟังครับความผิดพลาดดังกล่าวมันทำให้กองทัพรัสเซียต้องสูญเสียเครื่องบินซู 32 ลำมูลค่าตีเป็นเงินไทยมันก็กว่า 3,000 ล้านบาทนี่แหละครับ และมันยังกลายเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวข้องกับสงครามยุคใหม่อีกด้วยนับตั้งแต่โดรนทางทะเลมากูล่า V7 ของยูเครนนี่เลยครับยิงเครื่องบินรบซู 30 SM ของรัสเซียตก2ลำเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็รายละเอียดใหม่ๆมากมายตอนนี้มันได้ถูกเปิดเผยออกมารวมถึงการที่เรือไร้คนขับเหล่านี้นี่นะครับมันใช้ขีปนาวุธ AIM-9 Sidewinder ของสหรัฐด้วยคำถามหนึ่งที่ยังคงมีอยู่ก็คือเหตุใดรัสเซียจึงส่งเครื่องบินซู 30 มาปฏิบัติหน้าที่ทั้งๆที่รัสเซียนั้นก็มีเครื่องบินตรวจการทางทะเลอย่างเช่น BE-12 หรือว่าเฮลิคอปเตอร์ KA-29 ซึ่งเหมาะสมสำหรับปฏิบัติการสกัดกั้นเรือไร้คนขับมากกว่าความผิดพลาดนี้เนี่ยนะครับมันทำให้กองทัพรัสเซียสูญเสียกำลังรบอันมีคุณค่า2ลำที่ไม่ควรเกิดขึ้นและยูเครนนั้นก็ได้เรียนรู้บทเรียนจากเรื่องนี้เช่นกันท่านผู้ฟังครับก่อนอื่นนี่นะครับการที่รัสเซียนำซู 30 ไปใช้โจมตีโดรนของยูเครนไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับรัสเซียเครื่องบินตรวจการเทอร์โบพรอป BE-12 รวมถึงเฮลิคอปเตอร์ KA-29 รวมถึงเครื่องบินรุ่นอื่นๆนั้นเคยถูกพบเห็นและเข้าร่วมภารกิจประเภทนี้มาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2023 มาแล้ว แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ KA-22 นี่แหละครับมันอาจจะขาดแคลนรวมถึงเครื่องบินตรวจการ BE-12 นั้นมันก็มีอายุมากแล้วล่ะครับกองทัพเรือรัสเซียนั้นยังคงมองเห็นนะครับว่าทุกทรัพยากรที่มีอยู่นั้นมีประโยชน์เมื่อต้องต่อต้านเรือผิวน้ำ USV ของยูเครนซึ่งในเวลานั้นได้ยับยั้งเรือของรัสเซียไม่ให้เข้าใกล้ชายฝั่งที่ยูเครนควบคุมไม่เกิน 200 ไมล์ทะเลมาแล้วแต่การสูญเสียเครื่องบิน B-12 หรือ KA-29 นั้นเทียบไม่ได้กับการสูญเสียเครื่องบินซู 30 ดังนั้นโดยทั่วไปแล้วนะครับเครื่องบินเหล่านี้จะได้รับมอบหมายให้คอยติดตามสถานการณ์และก็ตอบโต้ภัยคุกคามมากกว่าจะนำซู 30 ออกมาปฏิบัติการเหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามรัสเซียเกือบจะหยุดใช้เฮลิคอปเตอร์และก็เครื่องบินตรวจการขับเคลื่อนด้วยเทอร์โบพรอปในภารกิจล่าโดรนโดยสิ้นเชิงแล้วนะครับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2067 หลังเหตุการณ์มากูล่า V5 นี่นะครับสร้างประวัติศาสตร์หน้าประวัติศาสตร์ครั้งแรกด้วยการยิงเฮลิคอปเตอร์ Mi-8 ร่วงถึง 2 ลำด้วยขีปนาวุธ R-73 ท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้ทางการรัสเซียเชื่อนะครับว่าการใช้ซู 30 ที่มีความเร็วและก็ความคล่องตัวสูงนี่แหละครับเมื่อเปรียบเทียบกับความเร็วของอื่นๆนี่แหละครับมันจะสามารถสกัดกั้นและทำลายโดรนผิวน้ำของยูเครนได้ซึ่งปัจจุบันนี่แหละครับมันติดอาวุธไว้เพื่อป้องกันตัวเองอีกด้วยเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะครับความเร็วสูงสุดของซู 30 ในขณะบินต่ำมัน 1,350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถบินได้เร็วสูงสุดถึงความเร็ว 2 มัคขณะที่ KA-29 นี่ครับบินได้ 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ B-12 บินตรวจการนั้นบินด้วยความเร็ว 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเทียบไม่ได้กับโดรนผิวน้ำซึ่งมันบินได้ช้ากว่าทั้งหมดทั้งสิ้นที่กล่าวมาแต่อย่างไรก็ตามวิธีการในการกำจัด USV ของยูเครนนั้นยังคงเป็นยุทธวิธีแบบโบราณที่ล้าสมัยโดยใช้วิธีการยิงจากปืนอัตโนมัติ 30 มิลลิเมตรที่ติดตั้งบนตัวเครื่องบิน และทิ้งระเบิดที่ตกลงมาอย่างอิสระหลังจากเข้าใกล้เป้าหมายในระยะที่สามารถสัมผัสได้โดยไม่เอาเทคโนโลยีอะไรใส่เข้าไปมันจึงขาดความแม่นยำและทำลายโดรนเหล่านั้นไม่ได้ ท่านผู้ฟังครับด้วยรูปแบบปฏิบัติการที่ล้าสมัยนี่เองเลยแหละครับที่ทำให้รัสเซียนั้นต้องเสียเครื่องบินซู 30 SM 2 ลำติดติดกันภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงจากนี้ไปเนี่ยนะครับกองทัพรัสเซียน่าจะเริ่มมองหายุทธวิธีใหม่ๆแล้วแหละครับเพื่อตอบโต้โดรนผิวน้ำของยูเครนด้วยการโจมตีอย่างแม่นยำจากระยะนอกสายตาการมองเห็นนั่นหมายความว่ารัสเซียถูกบังคับให้ใช้ขีปนาวุธที่ทันสมัยมากขึ้นเทียบหรือว่าเทียบเท่ากันเพื่อปกป้องตัวเองจากการโจมตีของโดรนผิวน้ำยูเครนกล่าวได้ว่ามีข้อสรุปสำคัญสำคัญอย่างน้อย2ประการนะครับที่สามารถสรุปได้จากความสำเร็จที่เพิ่งค้นพบของยูเครนอันที่หนึ่งก็คือการถือกำเนิดของความสำเร็จของโดรนต่อต้านอากาศยานที่ติดขีปนาวุธทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแหละครับประสบปัญหาในการใช้เครื่องบินเจ็ตความเร็วสูงเพื่อโจมตีภัยคุกคามทางทะเลในระยะสายตานั่นก็คือผู้ผลิตอาวุธทั่วโลกนี่นะครับอาจจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างอาวุธนำวิถีที่ยิงจากอากาศที่สามารถเล็งเป้าหมายและกำจัดโดรนผิวน้ำที่เป็นเป้าหมายขนาดเล็กที่มีความยาวลำตัวเพียงไม่กี่เมตรในไม่ช้านี้และอันดับที่2ข้อที่2นี่เลยครับแบบอย่างนี้มันสามารถเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับความพยายามในการผสานขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพิสัยไกล เข้ากับโดรนในทะเลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่านักล่าโดรนของศัตรูนั้นจะพยายามทำลายระยะห่างที่จำเป็นเพื่อโจมตีอย่างปลอดภัยนั่นหมายถึงการโจมตีระยะไกลมากขึ้นนะครับไม่ใช่การบินมาใกล้ๆแล้วก็ใช้อาวุธประจำกายเครื่องบินยิงเหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านมา ท่านผู้ฟังครับยูเครนประสบความสำเร็จอย่างมากในการใช้โดรนทางทะเลในการรบในเขตน่านน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธใหม่เหล่านี้เนี่ยครับมันสามารถผลักดันให้กองเรือทะเลดำของรัสเซียอยู่ห่างจากชายฝั่งของยูเครนอย่างน้อยก็200ไมล์ทะเลนะครับและแม้แต่บังคับให้กองบัญชาการกองเรือทะเลดำของรัสเซียนี่เลยครับต้องย้ายเรือที่มีค่ามีคุณภาพมากที่สุดนี่นะครับออกจากฐานทัพเรือในเซวาสเชอโพลที่แคว้นไครเมียนี่นะครับต้องไปประจำการโน่นเลยครับฐานทัพเรือโนโวลอสซิสในครัสโดดา ขณะเดียวกันรัสเซียก็ได้พัฒนามาตรการตอบโต้และวิธีการแก้ไขต่อภัยคุกคามจากโดรนทางทะเลของยูเครน ในช่วงแรกๆนี่แหละครับรัสเซียก็พยายามตอบโต้เรือไร้คนขับที่บรรทุกวัตถุระเบิดของยูเครนโดยใช้มาตรการต่างๆทางกลอย่างเช่นการติดตั้งสิ่งกีดขวางทางกายภาพนี่แหละครับรอบๆท่าเรือในเซวาสโตโพลโดยใช้ตาข่ายหลายชั้นบ้างทุ่นลอยน้ำทุ่นระเบิดลอยน้ำบ้างและแม้แต่ห่วงโซ่หรือว่าเรือบรรทุกสินค้าขวางกั้นอย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้นี่นะครับไม่ใช่วิธีการป้องกันเพียงอย่างเดียวรัสเซียหลังจากพบว่ารัสเซียนั้นไม่ได้พยายามซ่อมแซมทุ่นดังกล่าวหลังจากเจอพายุในทะเลสร้างความเสียหายตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2023 มาแล้วกองกำลังรัสเซียได้ใช้เครื่องบินลาดตระเวนนะครับ BE-12 ในการค้นหาโดรนของกองทัพเรือในทะเลเปิดแม้ว่าเครื่องบินเหล่านี้จะมีอุปกรณ์สำหรับการตรวจจับปริทัศน์น่านน้ำผิวน้ำได้แต่เครื่องบินเหล่านี้น่าจะสามารถตรวจจับโดรนของกองทัพเรือขนาดเล็กได้เมื่อตรวจพบศัตรูแล้วนะครับเครื่องบิน BE-12 คาดว่าจะส่งข้อมูลเป้าหมายไปยังอุปกรณ์การบินทางทะเลอื่นของกองเรือทะเลดำของรัสเซียต่อไป กองทัพเรือรัสเซียไม่เพียงแต่ใช้เฮลิคอปเตอร์ Mi-8 ทั่วไปหรือว่าเครื่องบินรบซู-30 เพื่อสกัดกั้นเท่านั้นแต่ยังใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีทางเรืออย่างเช่น KA-29 ซึ่งหายากอีกด้วยนอกจากนี้รัสเซียยังทดสอบโดรน FPV แบบโจมตีพลีชีพเพื่อใช้โจมตีเป้าหมายในทะเลซึ่งอาจบ่งชี้ถึงการพัฒนาเครื่องมือในการต่อต้านเรือบรรทุกระเบิดไร้คนขับของยูเครนอีกครั้งหนึ่งโดยรวมๆแล้วนะครับสถานการณ์บ่งชี้นะครับว่ารัสเซียมีเครื่องมือที่สำคัญในการต่อต้านโดรนของกองทัพเรือยูเครนแต่ผู้วิเคราะห์สังเกตนะครับว่าปัจจุบันนั้นยูเครนเป็นฝ่ายรุกอยู่เสมอซึ่งบีบบังคับให้รัสเซียต้องปรับตัวและตอบสนองต่อความท้าทายที่กองกำลังป้องกันยูเครนก่อขึ้นในทะเลดำด้วยการพัฒนาการตอบโต้ของรัสเซียนั้น มีขีดความจำกัดในเรื่องของระบบราชการ ดังนั้นการพัฒนาครั้งสำคัญครั้งต่อไปจึงน่าจะเกิดขึ้นจากทางฝั่งของยูเครนมากกว่า นั่นหมายความว่าเราจะเห็นวิวัฒนกรรมหรือวัฒนกรรมใหม่ๆ วัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งเกิดขึ้นจากทางฝ่ายยูเครนมากกว่า เนื่องจากว่าความอิสระในการคิดค้นและผลิต และแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ การตามให้ทันนวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ของยูเครนซะมากกว่า มันจึงทำให้รัสเซียนั้นเป็นฝ่ายเสียเปรียบเมื่อต้องเผชิญหน้ากัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ